ออกรถสิบบาทไม่ต้องมีจ่ายเพิ่มผมน่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยมั้งครับที่ออกรถตู้ใช้เงินแค่สิบบาทแถมได้ทองอีกหนึ่งเส้นเงินอีกหนึ่งแสนแม็กอีกหนึ่งชุดอันนี้มาจากไหนครับ
มาจากภูเขียวครับผม
เป็นไงครับออกรถคันนี้ใช้เงินกี่บาท
ใช้เงินใบสิบครับ
แค่นั้นเลย
ครับผม
ตามโฆษณาไหม
ครับตามโฆษณา
เป๊ะนะแล้วใบสิบได้อะไรอีก
ส่วนลดหนึ่งแสนบาท
ได้จริงไหม
ได้จริงครับผม
แล้วแล้วทองล่ะนี่ทองอะไร
แถมความครับผม
แถมด้วยนะประกงประกันได้เสียไหมครับ
แถมด้วยครับผม ไม่ได้เสียครับผม
อ๋อก็คือสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่ม
ไม่มีจ่ายเพิ่มครับ
ไอ้แม็กแม็กที่เขาแต่งให้ล่ะ
ดีหมดครับ สมบูรณ์หมดครับผม
เราได้เสียตังค์ไหม
ไม่ได้เสียครับผม
ตามนั้นเลยนะ
ครับตามนั้นเลยครับ
ตามโฆษณาเลย
ครับผม
อ่ารู้สึกไงครับ
ดีใจจ้ะ
ออกรถตู้ออกยากไหม
ไม่ยากครับผม อยากเชิญชวนใครที่อยากได้รถใช้ให้มาสามเหลี่ยมออโต้ครับผม
เต็มสิบคะแนนนี้ให้กี่คะแนนนะครับ
โอ้ให้สิบเต็มเลยครับผม
โอ้โห บางคนเขาบอกว่าอุ้ยโฆษณาเกินจริงขี้โม้ว่าเอาแบงค์สิบมาแลกได้ทองได้อะไรที่ผมจะพูดอะเป็นไง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่จริงนะครับผม มาที่นี่คือได้จริงตามที่โฆษณาทุกอย่างคนค้ำไม่มีครับผม
ไม่ได้ใช้เลย
ออกรถคนเดียวครับผม
ตามนั้นเลยเอกสารอะยุ่งยากไหม
ครับผม เอกสารไม่ยุ่งยากครับ
โอ้โหตามนั้นนะครับตามโฆษณาเลย
ครับตามตามโฆษณาเลยครับผม
แล้วนานไหมกว่าจะผ่านหลังจากเขาไปตรวจสอบ
สามวันครับผม
ก็เหมือนที่บอกสามวันทำการไม่เกินนั้นอันนี้ประกอบชีพอะไรครับ
ครับผมไม่เกินนี้ ประกอบอาชีพเกษตรกรครับผม
อ่าเห็นไหมบางคนบอกเกษตรกรออกได้แต่กระบะนี่นะครับ
อืม
รถตู้คันใหญ่ๆ
อืม
นะเห็นไหมสุดยอดไหมคิดว่าถ้าไปออกใหม่ใช้เงินมาเท่าไหร่
ครับ น่าจะสองแสนขึ้นนะครับ
สองแสนนี้แต่งยัง
ไม่แต่งครับผม
ถ้าแต่งแบบนี้อีกล่ะ
มันต้องอีกหลายแสนครับผม
โอ้โหนะแต่ที่นี่กี่บาทพ่อ
ครับ ที่นี่ใบสิบใบเดียวครับผม
เรียบร้อยเลยอ่า
เรียบร้อยเลย
ของจริงผมบอกแล้วนะอ่าให้ดูครับแล้วผมไม่ได้แต่งกะโหลกกะลานะครับแต่งอย่างดีมีจอมีทีวีระบบไฟวิ่งไม่หมดอย่างดีครับเดี๋ยวผมให้ดูโอ้โห เป็นไงเต็มระบบครับโอ้โหขึ้นยานไปเลยครับผมอันนี้เป็นประตูออโต้นะครับอ่าให้ดูเลย เนี่ยล็อกเองด้วยนะครับผมนะแบงค์สิบมาแลกนะครับวันละรถได้เงินหนึ่งแสนทองหนึ่งเส้นแม็กหนึ่งชุดฟรีประกันทุกอย่างจัดให้ออกคนง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวรถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมววิเคราะห์ไฟไหม้กลับใหม่ไม่สะดวกมาเซ็นหนึ่งที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศเงื่อนไขนี้สิบคนแรกเลยครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลขสิบและโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่สองสี่หก หนูนาค่ะ
อ่าและ ไอ ดี ไลน์ล่ะครับ
ไอ ดี ไลน์ก็ add ผ่านเบอร์ได้เลยค่ะ
โอเคครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับผม